เสร็จแล้วค่ะ ไข่ลูกเขยของยาย น่ากินไหมคะ เอาผ้ารองใต้เขียง เขียงมันลื่นนะ ยายก็จะหั่นเอา วันนี้ทำเองอีกแล้ว ไม่มีคนถือกล้องให้ ทำเอง มองไม่เห็นเนาะ มันมีเงามืดเนาะ แสงไม่พอ ยายเปลี่ยนมุมกล้องก่อน เอาละ อ่า เห็นกันนะเพื่อนๆนะ วันนี้ยายจะทำไข่ลูกเขยนะทุกคน ก็มีไข่ หอมซอย พริกขี้หนูแห้ง น้ำตาล มะขามเปียก เรามาดูวิธีการทำกันเลย ยายก็ตั้งกระทะน้อยของยายแล้วนะ ยายชอบใช้กระทะน้อย เพราะมันใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะ ใส่น้ำมัน รอให้น้ำมันร้อนแป๊บนึง <coughs> ยายก็จะใส่ไข่ลงไป ไข่นี้ยายต้มแล้วนะ ตอนต้มไม่ได้ทำให้ดู ยายก็ต้มเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละ แต่ต่างกันตรงที่ยายไม่ได้ไปคน ยายตั้งน้ำให้เดือดเลย แล้วก็คนน้ำให้หมุนติ้ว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 เลย แล้วก็เอาไข่ลงไปใส่ แล้วก็ไม่ต้องคนเขา ค่อยๆหย่อนไข่ลงไป ตอนน้ำเดือดเนี่ย คนน้ำเดือดให้หมุนติ้ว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 เลย แล้วก็ หย่อนไข่ลงไป คนให้มัน คนให้มันเหลืองทั่วๆกัน นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะเพื่อนๆ <coughs> เริ่มเริ่มเหลืองแล้วนะ ยายก็จะเอาออกแล้วนะ เพราะว่าถ้าเหลืองมากกว่านี้เขาจะเรียกว่าไหม้ <laughs> เอาออกก่อน เอาออกก่อนนะคะ อันนี้ไข่ของเราก็ออกมาสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะทุกคน
นี่ต้องล้างก่อน ทำหล่นนี่ฮะ
ขั้นตอนต่อไปยายก็จะทอดพริก ยายก็จะใส่พริกลงไป
เปิดไฟเหรอ
แสง พอ ประมาณนี้ ถ้ามาก ถ้ามากกว่านี้เขาจะเรียกว่าพริกไผ่พริกพริกไหม้ เอาแค่นี้พอ ทอดแค่พอกรอบๆ แล้วก็เจียวกระเทียมต่อ เฮ้ย เจียวหอมพูดผิด เจียวหอมให้กรอบ คั่วหอมยายจะทำอย่างนี้ไว้ตลอดนะ เพื่อให้ความร้อนมันเข้าถึงกันทุก ทุก ทุกชิ้น พูดง่ายๆยายไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> อ่า ให้ ให้ความร้อนมันเข้าทั่วถึงกัน จะคนไปอย่างนี้ วันนี้ยายลืมตัวไป ยายซอยนึกว่ายำเลยเลยชิ้นเลยไม่เสมอกัน ถ้าซอยหอมเจียวชิ้นให้เสมอกันนะเพื่อนๆ เอาบางๆเสมอกัน แล้วมันเวลามาเจียวแล้วมันจะเร็ว ของเนี่ยของยายอ่ะ หนามั่ง บางมั่ง ลืมนึกว่าตัวเองจะทำยำ ทุกคนทุกคนน่ะแก่มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่าแก่แล้วขี้ลืมเหมือนยาย ยายก็จะเอาออกแล้วนะ เหลืองแค่นี้พอแล้ว ไอ้ที่มันเหลืองนะ ไอ้ที่ชิ้นเล็กๆอ่ะ จะเหลืองสวยเลยเห็นไหม แต่ชิ้นชิ้นใหญ่อ่ะ ไม่สวยเป็นเพราะว่ายายอ่ะ หั่นไม่เสมอกัน ยายก็จะเอาเอาหอมออกแล้วก็เอาบางส่วนไว้ในกระทะนะ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป ดูปริมาณที่เราจะราดไข่อ่ะ ไข่มากไข่น้อยดูตามนั้น ให้มันเดือด ยายก็ จะปรุงรส เดือดแล้วนะคะ ยายก็จะเอาน้ำตาลลง เพื่อนๆนึกถึงทำน้ำปลาหวานสะเดาไหม ไอ้น้ำราด น้ำราด ไข่ลูกเขยเนี่ย มันก็ทำเหมือนน้ำปลาหวานสะเดาแหละ แต่ว่าแค่มันใสกว่าแค่นั้นเอง น้ำปลาหวานสะเดาก็จะทำเข้มข้นเหนียวเหนียวใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องเหนียว ทำเหมือนกันเลย ยายก็ใส่น้ำมะขามไปแล้วนะ พอใส่น้ำมะขามไปแล้วเห็นไหม สีสันเป็นไง โอ้ย ไม่ต้องปรุงแต่งด้วยอย่างอื่น ยายขออนุญาตใช้ช้อนนี่เลยนะ ชิม ไม่เป็นไรหรอกยาย <laughs> กินเอง อืม โอเค เปรี้ยวหวานได้แล้วนะ แล้วยายก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือไปประมาณปลายช้อนชา แต่งกลิ่นด้วยน้ำปลา เพิ่มความหอมด้วยหอมด้วยซอส ขาดไม่ได้ก็คือ ผงนัว อืม อร่อย อร่อยจริงๆ อันนี้ไม่ได้เมค อร่อยจริงๆ อันนี้เดี๋ยวยายจะไว้โรยตอนแต่งหน้า อันนี้ใส่ไปหน่อย ทำไมทำไมยายถึงถึงใส่ใส่หอมลงไป มันจะทำให้ น้ำน้ำราดเนี่ยหอม แต่ถ้าใครยังไม่กิน ยายแนะนำว่า ให้ใส่ถ้วยแยกต่างหาก อย่าเพิ่งไปราดไข่ อันนี้นะยายบอกเลย เดี๋ยวยายราดไข่เสร็จใช่ไหม ยายถ้าเหลือนะยายจะเอามาเพิ่มความเข้มข้น และทำเป็นน้ำปลาหวาน จิ้มกินกับผักชี ผักชีอร่อย อร่อย สำหรับยายอร่อยกว่าสะเดาอีก <laughs> อร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ ก็เสร็จในขั้นตอนน้ำจิ้มนะคะ ยายใช้เส้นด้ายตัดไข่นะ ไข่แดง ไข่แดงอยู่กลางนะ ค่อนข้างกลาง แต่ยาย ยาย ยายบอกนะวิธีของยายอ่ะ ก็คือยายต้มน้ำให้เดือด แล้วก็คนคนให้น้ำหมุนติ้วติ้วติ้ว แล้วก็ค่อยๆหยอดไข่ลงไปทีละฟองละฟอง ใช้ทัพพีตักใส่ลงไปทีละฟองละฟอง ก็ออกมาได้แบบนี้นะคะ อืม ได้ ได้เย็บผ้า เอามาตัดไข่ ตัดแล้วก็ทิ้ง เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เดี๋ยวถามคน ถามคนกินกันก่อน จะกินกันเลยไหมเนี่ย ได้ราดเลย เดี๋ยวยายราดให้ดูแล้วกัน เพราะว่ายังไงก็ต้องกินอยู่แล้ว ราดไปเลย ของยายไม่ค่อยเข้มข้นนะ น้ำยายไม่ค่อยเข้มข้นนะ ถ้าเพื่อนๆชอบเหนียวนะ ชอบเหนียวก็เคี่ยวต่อไปอีก แล้วยายก็โรย โรยหอมเจียว ถ้าเพื่อนทำอ่ะแนะนำ <laughs> ทุกคนทำแนะนำให้เจียวหอมให้เท่ากันนะคะ ยายเจียวไม่เท่ากัน ก็เลยกรอบมั่งไม่กรอบมั่ง อืม อ่า แล้วก็โรยด้วยพริก อืม นะ แล้วก็โรยด้วยผักชี ผักชีโรยข้างๆดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว อืม เนี่ย เดี๋ยวจะไม่เห็นโฉมหน้าของ ไข่ลูกเขย น้ำราดไข่ลูกเขยถ้าใครชอบ ใครชอบเหนียวก็เคี่ยวต่อนะคะ แต่ยายเอาแค่นี้แหละ ไม่ไม่เอาเหนียว แล้วถ้าใครทำไม่ออกแต่ทำ ทำน้ำ น้ำปลาหวานสะเดาเป็นก็แบบนั้นเลยค่ะ ปรุงแบบนั้นเลย โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ